สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันเช้าวันที่ 6 วันจันทร์นะคะ เดือนกันยายน 2564 ค่ะ มาพบกับช่องลัดดาชาแนลนะคะ กะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนเด้อค่ะกะมาพบกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้แอดก็รวมแนวทาง 475 มาเต็มๆนะคะท่านผู้ชม รวมไว้ในคลิปนี้เลยค่ะ เลขกองสลากหลุดมาแล้วนะคะท่านผู้ชม ชุดถล่มเจ้ามือ ถล่มต่องวดนี้นะคะ แล้วก็เลขปฏิทินจีน 547 แล้วก็พี่ควายคนโก้นะคะ และอีกหลายสำนักหลายอาจารย์ค่ะ มีแต่ตัวเลขเด็ดๆ ปังๆ ทั้งนั้นนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทางขอกำลังใจจากท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ เราเข้าไปชมแนวทางกันเลยค่ะ มาประเดิมกันที่แนวทางแรกเลขปฏิทินจีนค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเด่นชัดมากเลยนะคะ ให้ตัวเลข 5 4 7 ค่ะ ก็เข้าที่ 3 ตัวโต๊ดนะคะท่านผู้ชม ตามต่องวดนี้ 16 กันยา 2564 แอดมองเห็นนะคะ 5 8 6 ค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็สามารถแคปแล้วก็เอาไปดูชัดๆได้นะคะท่านผู้ชมว่าเห็นเป็นตัวเลขเด่นอะไรนะคะ อาจจะเป็น 3 ตัวแตกงวดต่อไปค่ะ เรามาต่อกันที่พี่ควายคนโก้นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 79 ล่างตรงๆนะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ ให้เด่นที่ 3 นะคะ 34 38 48 ตัวเน้นนะคะ ตัวรองค่ะ 52 56 62 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 156 245 143 เน้นๆที่ 438 นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ก็หากตรงใจท่านผู้ชมก็ตามต่อได้นะคะ เรามาต่อกันที่ลุงหวังเจาะใจนะคะ หวยซองหวยคำนวณค่ะ งวดนี้ให้เด่นที่ 6 และ 7 นะคะ ฟันที่ 6 ค่ะ ชุดคู่เงินนะคะ 62 67 68 69 72 75 78 79 ชุดขุมทรัพย์เม็ดเดียวค่ะ 762 นะคะ ท่านผู้ชมตัวเลขนี้ก็สวยนะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ก็เข้านะคะท่านผู้ชม ตามต่อกันที่ชุดหวยดอกลักนะคะท่านผู้ชม 16 กันยา 2564 วิ่งบนที่ 8 ค่ะ 287 2 ตัวนะคะ 2887 ค่ะ เรามาต่อกันที่เลขฝาบาทพระอาจารย์นะคะท่านผู้ชม ตัวเลข 3 ตัวค่ะ 729 วิ่งที่ 2 นะคะ 23 และ 26 ค่ะท่านผู้ชม ก็จับตามองตัวเลข 729 726 ดีๆนะคะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นเลขที่มาแรงนะคะท่านผู้ชม ก็รอดูกระแสต่อไปนะคะ ว่าจะแรงต่อไปถึงวันหวยออกหรือเปล่า ต่อกันไปยาวเลยนะคะท่านผู้ชม @IQ ค่ะ บนนะคะให้เด่นที่ 1672 รอง 36 และ 38 ชุด 3 ตัวค่ะ 616 672 636 638 816 872 836 838 ค่ะ ล่างให้เด่นที่ 83 74 รอง 50 และ 54 ค่ะ เรามาต่อกันยาวไปที่แอดใบส้มนะคะ กลุ่มหวยเงินเทวดาไม่สนเลขดับค่ะ 16 เดือน 9 64 2 ตัว 3 หางด้วยกันนะคะ 37 07 และ 39 ค่ะ ขอให้โชคดีมีโชคจากใจนะคะ แบ่งปันฟรีค่ะ เรามาตามต่อกันที่เลขล็อกกองฉลากนะคะ หลุดมาแล้วค่ะ มาดูกันเลยนะคะ งวดวันที่ 16 กันยา 2564 ชุด 2 ตัวล่าง 43 3 ตัว 750 นะคะ ก็เป็นตัวเลขเดิมนะคะท่านผู้ชม งวดก่อนนู้นที่ออก 570 งวดนี้ให้ 750 นะคะ ก็แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมเอาอะไรแน่นอนกับรูปกลมๆไม่ได้นะคะ ท่านผู้ชมออกแล้วออกอีกยังมีให้เห็นกันทุกงวดนะคะ ท่านผู้ชมก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ หากตรงใจหรือชื่นชอบก็จัดเลยค่ะ เรามาตามกันต่อกันที่แนวทางของแอดวินนะคะ ท่านผู้ชม 16 เดือน 9 64 งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ 612 132 ชุด 2 ตัวค่ะ 12 16 61 32 23 13 31 62 ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ ตัวเลขสวยๆที่แอดนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ ตามต่อกันที่แนวทางของแอดสวนแตงค่ะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 47 โต๊ดนะคะท่านผู้ชม 2 ตัวก็เข้าที่ตัวกลับ 57 ค่ะ ตามต่องวดนี้ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ 271 273 790 71 27 73 07 90 และ 54 ค่ะ 3 ตัวหน้าที่ท่านรอคอยนะคะ 924 904 934 187 987 นะคะ ให้เน้นที่ 924 ค่ะ 16 กันยา 2564 ค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ดุยพลันนะคะ 16 กันยา 64 เหนือและใต้ค่ะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาอาจารย์ดุยหลุดนะคะท่านผู้ชม 067 967 568 768 310 780 3 ตัวที่เน้นที่เครื่องหมายดอกจันนะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 56 58 68 ค่ะ เรามาดูชุดถล่มเจ้ามือ 16 เดือน 9 2564 รอดูนะคะ 16 เดือน 9 ถล่มเจ้ามือผ่านหรือเปล่า 62 162 ล่าง 84 เน้นๆค่ะ ก็ขอขอบคุณแนวทางด้วยนะคะ กันที่แนวทางสุดปังนะคะ ปิดท้ายรายการคลิปนี้ค่ะ DK จาวอนนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ก็เข้าที่ 475 ตรงๆให้ที่ 7 งวดก่อนนู้นก็เข้าที่ 750 นะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ ให้เด่นที่ 6 ค่ะ 5 6 7 7 6 5 นะคะท่านผู้ชม หากชื่นชอบหรือตรงกับใจท่านผู้ชมก็รีบหาลอตเตอรี่นะคะ ถ้าช้าอาจจะไปชนเลขดังของใครก็ได้อาจจะหาซื้อยากนะคะ แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลเด็ดๆแบบนี้นะคะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ค่ะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับแอดคนชอบตัวเลขค่ะ อย่าลืมรีบหาลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ